กราบสวัสดีรอบเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิได้มาพากย์เอาเนาะ เพราะว่าเสียงเพลงมันดังซะเหลือเกินอยู่เถียงนาเขาเจ้า เฮาเลยได้พากย์เอาเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้ลงมายามเอากุ้งตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เฮามาใส่แต่มื้อวานเนาะ เฮาจะมาเบิ่งว่าอันที่หนึ่งเฮาจะได้หรือบ่ได้เนาะ เฮาจะมาชมละครใบ้กันนะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้ปากบ่ได้เว้านะจ๊ะ บ่ได้ผิดกับผู้ใด แต่ว่าเสียงเพลงก็เลยเฮ็ด โอ้ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เห็นไหมทุกคน อันคุลุ่มคุลุ่มนั่นคือข้าวนะจ๊ะ ข้าวทาปลาแดก เกลือปลาแดก ไป ย่างไปบาดนี้พู้น ไป ไป ลายตาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาตั้งไว้จับกล้องให้ข้าพเจ้าแหน่ เอาไปย่างบาดนี้ ไป ไป เอา จ้อนขึ้น เอาจ้อน ปิงก็บ่จับเพิ่นแน่เนาะ โอ้ย จะแม่นสะ เอาดึงขึ้นมาแหม ส่องเบิ่งดูได้บ่ เป็นตาเอามาก้อยบ่ หรือแนวใด ไปจ้า เป็นแนวใด เป็นแนวใด เอาเย็นน้ำออกก่อนเพิ่นว่า ผู้เหยื่อเพิ่นก็ก้อนโคโลว่าแม่นขี้งัวน้อย ได้อยู่ เท่ากับ <laughs> ได้อยู่พี่น้องเอ้ย กับใส่ห้าอันเนาะ นี่คืออันที่สอง ไปย่างไปเพิ่นว่า บ่ได้ปากบ่ได้เว้า บ่ได้ติ่งอิหยังใด บ่ได้ผิดกับผู้ใดนะจ๊ะ แต่ว่าเสียงเพลงน่ะก็ได้ เฮ็ดให้ข้อย อ้าว เบิ่ง บ่เว้าซะว่า พากย์เอา เอาเมือพากย์เอา ไปลงต่อ อันที่สาม สิได้หรือบ่ได้ ส่วนงัวน่ะก็พู้น ทางหลังพู้น มาลุ่มมาหลายอยู่ ไป หนองน่ะเป็นตามีปลา แต่บ่มีนะจ๊ะ ได้บ่บาดนี้ หรือแนวใด เอา เอา พะละฉันลงหันใส่แล้วเด้อบ่าวเอ้ย เอาไป เป็นแนวใด เป็นแนวใด ยังไง หนึ่ง สอง แชะ ได้อยู่ เห็นไหมทุกคน ว่าบาปนะ แต่ว่ามีบักหอย เห็นบ่ บักหอยน่ะก็หลาย บักหอยคันดอกว่า อันบักหอยกินน่ะมันบ่มี เอาแนมกล้องสักหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่า ผู้ คุณหญิงแม่เลี้ยงงัวอยู่ผู้ เอาลงไป อันที่เท่าไหร่แล้วนี่ อันที่สี่ เพราะเหลืออันที่สาม ลืมแล้ว ความจำนี่กะบ่ดีนะจ๊ะ เอาย่างลงไปยวมยวม หนองนั่นก็คือเป็นตาเลิก แต่บ่เลิกนะจ๊ะ เอาได้บ่บาดนี้ เอาขึ้นมา เอา เอา เป็นอะไร ปิงจับบ่ หรือแนวใด หรือว่าคันขี้กาก เป็นแนวใด เอา เย็นน้ำทิ่ม ได้หอมบักหอยนะจ๊ะ บักหอยก็เข้าไปกินข้าว เอา ตัวนี้คือมาลอยลอแท้บัดนี้ ไป อันถัดไป ไก่ โอ้ ไก่ก็มาฮ้องพากย์นำนะจ๊ะ เอา ย่าง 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 เอา หาบ่อนแล้วบัดนี้ เอา หลงจ้า หลงบ่อนเสียบนะจ๊ะ เอา คึด คึด ว่ามันบ่อนใด เอา หาซะก่อน แล้วก็ชมนะจ๊ะ เลี้ยงงัวยามเช้า คุณหญิงแม่กับคุณหญิงน้องเลี้ยงงัว แล้วก็จั่งเอาไปผูกกินเฟืองนะจ๊ะ ให้มันกินหญ้าสักนิดหนึ่ง เอาซูม นั่นไง คุณหญิงแม่เอาซูมเข้าไป อ้าว กล้องก็บ่โฟกัสให้ข้อยซะเกิน พู้น นั่งล้างเบียร์อย่างดีนะจ๊ะ อ้าว พู้น โอ้ย ลายตาดี พู้น หางน้องข้อยก็ได้ อ้าว เป็นอะไรบาดนี้ เห็นแล้วอันที่ห้า โอ้ย ผู้ใดแชทมาเนาะบาดนี้ เอาลงไป อันสุดท้ายเพื่อสิหาเห็นนะจ๊ะ เสียบลงเลิกขนาด ได้หรือบ่ได้ มาลุ้นกันนะจ๊ะ เบิ่งไกลๆ คือสิคือเต็มกระตุกอยู่เนาะ เอา ยังไง ยังไง หอยเต็มคือเก่า ดีก็ได้อยู่ เห็นไหม อ้าว มีหอมบักหอย ถิ่มไป นี่ไง ได้อยู่นะทุกคน ก็มันใส่กระตุกเนาะ มันก็ได้แค่เนี้ยแหละ เอา เช็ดมือ เอา เป็นอะไรคือมาเที่ยวแต่กดกล้องดี ห้าอันก็ได้อยู่
กราบสวัสดีอีกรอบ หลังจากที่ว่ามันมีเสียงเพลงเนาะพี่น้อง เฮาเลยบ่ได้เว้า เฮาเลยได้พากย์เอาซะ เฮาจะมาเบิ่งผลงานของเฮาว่าจะได้อะไรหรือว่าเห็นแต่อันนี้บ่เนาะ มันก็บ่เห็นละบัดนี้ อ่ะ ถอกก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะ แล้วเราจะได้ไปใส่ต่อนะ โอ้ย คือบ่เห็นเนาะ มันก็เด้อพี่น้อง จักหน่อยเด้อ ตั้งใช้สีนี่ซะ บักหอยแถมมาตัวหนึ่ง นี่ออกไปนะ จะได้อะไรไหมเนี่ย ให้เป็ดกิน แต่บักหอยพี่น้องเอ้ย บักหอยคันมันเข้าไปกินอันเหยื่อเขาเบิด อ้าว ก็ได้อยู่นะ ว่าไม่ได้ ได้อยู่ มีแต่กุ้งแม่ไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เนี่ย จะเหี่ยไปไหน เป็ดไก่ อีนี่มึงมายังอีนี่ ให้เป็ดกินซะ มีแต่หมากหอยคันพี่น้องเบิ่ง ใส่เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ ได้อยู่นะ ว่าบาป ว่าไม่ได้เนาะ เนาะ เฮาก็สิมาเลือกเอา จะมาเลือกเอาแต่กุ้ง เนี่ย ได้อยู่ เห็นไหม จับหนวดขึ้นมาเลยจ้า มีแต่หมากหอยคันพี่น้องเอ้ย จั่งว่าบ่ได้อยากให้ลงไปหาสอนนะ ย่านมันคัน จักมาแต่ทางใด ปีนี้นะแฮงกะหลายหมากหอยคันนะพี่น้อง ง่าย ไปทำกุ้งเต้นกินใช่ไหม เอามาให้แม่เฒ่า แล้วสิก้อย ก้อยกุ้ง ลาวมักก้อยกุ้ง โอ้ย โอ้ย ตา ตาค่อย มีแต่กุ้งแม่ไข่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ไง เห็นไหม กุ้งแม่ไข่ เห็นบ่ นี่มันบ่โฟกัสให้ข้อยเลย กุ้งแม่ไข่นะ ก็ได้อยู่ห้าอัน ใส่ห้าอันพี่น้องเอ้ย ลองใส่เบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ ก็ได้อยู่นะ บ่ได้มีแก้มเวาะแก้มว่ำนะจ๊ะ มีแต่กุ้งสมบูรณ์สมบูรณ์นะ เดี๋ยวก่อน มีแต่หมากหอยคัน อ้าว แตกออกไปแล้ว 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 เนี่ย เก็บมันไปเลยจ้า แล้วก็สิได้ล้างคือเก่า โอ้ย งามเด้กุ้งเอ้ย เต้นอยู่ดวกเดียกดวกเดียก หมดแล้ว หมากหอยคันพี่น้อง จักลูกหรือแม่นี่นะ มันโตแหลมๆ อย่างเงี้ย เห็นไหม หมากหอยคันใช่ไหม แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ไงผลงานของเราวันนี้ เฮาใส่แต่มื้อวานนะพี่น้องเนาะ ก็ได้อยู่ก้อยน้อยหนึ่งเนาะ ให้แม่เฒ่าก้อยเบิ่ง มีแต่โตไข่ๆ พี่น้อง โตไข่แฮง บ่ได้มีโตตายจักโตนะจ๊ะ เฮาจะขังไว้ให้แม่เฒ่าก้อยบัดนี้นะ เอาเป็นว่าขอเก็บภาพบรรยากาศ โอ้ย อันนี้แม่นเฮือนบ่าวอาจเด้อ เห็นบ่คักไปแล้ว ถ้าจะรีวิวอีกบาดหนึ่ง ทางหลังคือเฮือนพี่สาวนะจ๊ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปเอากุ้งไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้บ่าวอาจเด้อ สบายดีจ้า